แปลงใหญ่ทุเรียนเมืองพระยา หมู่ 5 ตำบลเขาไพ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง โดยมีนายมานิต สุวรรณรัตน์ เป็นประธานแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองพระยา ข้อมูลทั่วไป มีสมาชิกจำนวน 41 ราย มีเนื้อที่ทั้งหมด 251 ไร่ เนื้อที่ให้ผล 200 ไร่ มีสมาชิกได้รับใบรับรองมาตรฐาน GAP จำนวน 27 ราย อยู่ระหว่างขอใบรับรองมาตรฐาน GAP จำนวน 14 ราย ลักษณะเด่นของทุเรียนเมืองพระยา อำเภอรัษฎา มีกลิ่นหอม เหนียว หวาน มัน เนื้อแห้งและเปลือกบาง เนื้อมีความเหนียว นุ่ม เมล็ดลีบ น้ำหนักเฉลี่ยต่อผล 2-6 กิโลกรัม วิสัยทัศน์ ภายในปี 2570 เป็นกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ที่เข้มแข็ง เกษตรกรช่วยเหลือกันด้วยใจ มีนวัตกรรมนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อผลผลิตคุณภาพดี สร้างมูลค่าสูงและสร้างรายได้ที่มั่นคง พันธกิจ 1. เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตได้ เพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้น 2. เพื่อพัฒนาคุณภาพการผลิตสินค้าเกษตรให้ตรงกับความต้องการของตลาด วัตถุประสงค์ เพื่อรวมกลุ่มเกษตรกรแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการปลูกทุเรียน 2. เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มการบริหารจัดการร่วมกัน เพื่อให้เกิดการรวมกันผลิตและจำหน่ายสินค้าโดยมีตลาดรองรับ 3. เพื่อให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิต รวมทั้งทำให้ผลผลิตมีคุณภาพสูงและได้รับมาตรฐานสินค้าเกษตร 4. เพื่อพัฒนาคุณภาพสินค้าและสร้างมูลค่าเพิ่มให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตดีและมีรายได้สูง 5. เพื่อให้สมาชิกกลุ่มมีส่วนร่วมในกลุ่ม เพื่อสร้างเครือข่ายภายในกลุ่มด้วยการทำกิจกรรมลงแขก ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อพัฒนาคุณภาพการเก็บเกี่ยวผลผลิตให้ได้มาตรฐาน เป้าหมาย 1. การลดต้นทุนการผลิต 2. การตลาด 3. การบริหารจัดการ 4. การพัฒนาคุณภาพ 5. การเพิ่มผลผลิต ปัจจัยสู่ความสำเร็จของแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองพะยา 1. มีการกำหนดแนวทางบริหารจัดการเพื่อลดต้นทุนการผลิตให้แก่สมาชิก 2. สมาชิกทุกคนไม่เอาเงินเป็นที่ตั้ง พัฒนากลุ่มด้วยความจริงใจ 3. สมาชิกอยู่ด้วยกันเหมือนพี่น้อง และมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เกษตรกรในกลุ่มมีการพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านการบริหารและด้านการจัดการ เพื่อพัฒนากลุ่มของเกษตรกรให้มีความมุ่งมั่น ยั่งยืน พร้อมทั้งมีการร่วมมือกันทำกิจกรรม การแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานและแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน เป็นกลุ่มเกษตรกรที่มีความเข้มแข็งในระดับหนึ่ง 5. มีการประสานงานและการสร้างความเข้าใจร่วมกันกับภาคีเครือข่าย เป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการปลูกทุเรียน รวมถึงการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการบริหารจัดการระบบน้ำภายในสวน เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเกษตรกรรายอื่น 6. สมาชิกในกลุ่มมีกระบวนการทำงานที่ดี ประธานกลุ่มมีความเป็นผู้นำ มีความรู้ ความสามารถ เสียสละ มีจิตสาธารณะ ซื่อสัตย์ และรับผิดชอบต่อหน้าที่ 7. มีการส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐอย่างต่อเนื่อง 8. ประธานกลุ่มมีความเชี่ยวชาญในการจัดการตลาด เพื่อรองรับการกระจายรายได้ของสมาชิกในกลุ่ม สิ่งที่ต้องการพัฒนาภายในกลุ่ม 1. ต้องการหม้อแปลงไฟฟ้า เพื่อใช้งานที่กลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองพะยา 2. ต้องการตู้แช่ฟรีซทุเรียน เพื่อเก็บทุเรียนไว้จำหน่ายในช่วงที่ทุเรียนไม่มีผลผลิต เพื่อสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นของกลุ่ม 3. ต้องการเครื่องแอร์บัสสำหรับพ่นยาและปุ๋ย 4. ต้องการรถแบ็คโฮที่ใช้ในกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองพะยา ปัญหาและอุปสรรค มีศัตรูพืชและโรคแมลงทำลายผลผลิต เช่น หนอน เพลี้ยต่างๆ ข้อเสนอแนะ ควรมีการส่งเสริมให้มีการอบรมและพัฒนาศักยภาพให้กับเกษตรกรด้านความรู้และด้านการตลาด 2. ควรมีการประกันรายได้ทุเรียน 3. ควรมีล้งหรือตลาดกลางในพื้นที่เพื่อรับซื้อผลผลิตของเกษตรกร